สวัสดีตอนแลงครับพ่อแม่พี่น้องสุปูสุคนครับผม ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วนะนาสิแม่นครับบ่ได้เบิ่งนาฬิกา เอามื้อนี้เอาใจสายไหลจักหน่อยครับผม ขอตุ่มปลาไหลครับบ่ได้มาโดนแล้วเฮา มื้อนี้จัดมาสิบ อะไรวะ สิบสี่หลังครับผม มาไกลเติบ มื้อนี้ใส่น้ำไอ้ สระ น้ำมันแห้งครับมันเพิ่งมีน้ำไหม มันเพิ่งมีหรอกครับมีแต่ฝนตกเที่ยวก้อนหมดละ ก็เลยว่า หาปลาไหลมันหิวหิวเหยื่อครับผม นี่เนาะตุ่มเฮา ตุ่มไม้ได้มา สี่หลังครับผมตุ่มไม้ เนาะ ประมาณนี้ครับ ความละเอียด ใส่รุ่นไม้อัปเดตไม่ล่าสุดครับผมใส่เนาะ นี่เป็นแบบนี้ ปึ๊บ ได้เย็บเป็นแบบนี้ จับนะบักละเออ ก้นก็เป็นแบบนี้ครับผมก้น ว่ามันตัดใส่กลมมือเขาแล้วครับอันนี้พับเลยหกเหลี่ยมครับ หกเหลี่ยมข้างหมูเขาเอื้อน <laughs> ว่าเป็นสี่เหลี่ยมเลย เหยื่อเขาครับผมนี่ รู้สึกว่ากินดีซะเหลือเกิน ปลาอีเดือดครับผมดิบๆไปเลยฮะเพียวๆเอาไปใส่เบ็ดกินอย่างเร็วเลยพี่น้อง ใส่หอยใส่เอ่อเนื้อหมูนี่โอ้ ใส่เวลาโดนครับกว่าจะกินแต่ว่าปลากระดี่นี่ ปลาอีเดือดนี่เร็วครับ กินคามือเลยก็ว่าเลยครับกินจน ท้ายกล่องบ่ทันหมดละ <laughs> แต่ว่ายามตั้งกล่องมันบ่กินบาดนี่ ไม้เฮาไปผม อืม น้ำกันหน่อยโพด เดี๋ยวพี่น้อง ได้ดอกเครื่องตุ่มครับ แถวนี้ก็มาใส่ตั้งแต่โดนๆแล้วล่ะครับตั้งแต่น้ำหลายๆแต่นั่นเขางามๆพุ่น ไปต้องพุ่นอีกสองสระครับ หลายครับสระบ้านผมบืดแตะสระดอกเขาเจ้าสูบแล้วเขาเจ้าบ่หวงครับ เดี๋ยวไปใส่เบิ้งสระนี่ครับผมทรงงามอยู่คืออยู่เป็นแปลน แต่ว่าหก <laughs> เอาเดี๋ยวเหยื่อสำหรับผู้ที่ว่า ใส่หลายปานใดวะติ ก็มีหลายใส่หลายครับคันมีหน่อยก็ สามตัวสี่ตัวก็ได้ ใส่สำเร็จมันก็กินบ่ได้หรอกครับ แต่ว่าใส่หลายอาศัยว่ามันกินมันแรงครับผม แต่ปลายเดือนนี่กินแห้งครับข้าวติดมือเต็มเลยครับนี่ เอาเดี๋ยวผมแบ่งเงี้ยให้มันทอๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปใส่จากหลังหนึ่ง เพื่อหมานเพิ่นว่า เรียบร้อยครับผมครับผมเออลิ้นรั่วตะหน่อยตะเสาตะเวนเดี๋ยวเนาะ เอาก็จะถึกหลังละประมาณสักนี้ครับอ้อเนาะสิน ใส่เลยฮะ คำแล้ว สานี่ก็สะคุ้ยนอนดอกพี่น้อง ทั้งห้อยคุ้ย เอา เดี๋ยวใส่เบิ้งมุมนี่แหละครับ ปลาไหลมันต้องอยู่น้ำมุมหม่องใดมีหยามอยู่หม่องหันละ หยากับไม้ครับ เบิ่งจากหลัง เขาเจ้าสูบเบิ้ลหรอครับแต่ว่าปลามันก็จะมีบ่อนเหลืออยู่ พวกปลาหน่อยปลาเข็งนี่ เอา ตัว ธรรมดา บ่ยันปักตีนควายบ่ เบิ่งลวดน้ำนี่ เอาลงมาหยังดอก เอาเดี๋ยวตั้งกล้องกันจักบาท จึบคิดว่าไหนซื้อนี่แหละพี่น้อง เอา ลมเถอะเนาะบัด ปึ๊บ โอ้ น้ำเพียงเนี่ยพี่น้อง ขี้ต้มยางลึกเลย โอ้ เดี๋ยวโกยหมองกันครับถ้ามันลมแห้งไรโกยขี้ต้มบอกดีๆ ลมเกิน เป็นขี้ต้มเลี้ยนครับ โกยว่ามันถึง ดินด้านเลยพี่น้อง เดี๋ยวขี่เลี้ยนมันอยู่ลงไปอัดงา ผมใจผมจะเอางามาทางเจ้าของครับอยู่ทางไหนเอางาไปทางนั้น มันจะได้รู้จะได้แต่งยังไง แต่เฮ็ดหมองมันเป็นสี่เหลี่ยมครับ มันตั้งอยู่ประมาณงาปากปากนี่เนาะขี้ดิน ปึ๊บ ตุ่มไม้แล้วครับนี่เสียบุบุ แต่งง่ายมันงามๆครับให้ดินมันเสมองาเด้อ เดี๋ยวอันดับแรกเอานี่ปกไว้ก่อน โอ้ลมครับ เดี๋ยวเลยพี่น้อง ลม <laughs> โอ้ เห็นอยู่เนาะเออ เดี๋ยว ผมก็จะเอาใบตาลมาปกเลยพี่น้อง เดี๋ยวหาใบตาลมาปก ก็ใส่สะละหลังสองหลังครับสาได้คือใส่สอง เดี๋ยวใบตาลมาปกทีนึงครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้าใส่เบื้องหลังเดียว ไปผมติดตาม ช่องอีสานเขียว สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีวันเสาร์ ที่สามสิบ เมษายนครับผมสิ้นเดือนแล้วพี่น้อง พยายามปลาไหลเฮาครับ เอาบรรยากาศตรงไหนอ๋อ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  <laughs> แมงยังวะโอ้แมงผุ เอาบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับผม ตำบลหนองพวงอำเภอปะไทยจังหวัดโคราชครับผม เมื่อคืนฝนก็ตก ซ้ำเหนียวจักรจันทร์ล่ะพี่น้องฟ้าห้องบักคักบักเนี้ย ครึ้มครับผมมื้อนี้ หกโมงครึ่งโดยประมาณครับ ไปลุ้นกันบ้างครับผม อยู่นี่สองสะ แต่เก่าเฮาหมานอยู่แล้วแถวนี้ บ่รู้ว่าจะมีหยังบ่บูปลาไหลก็ได้ เอา พูดละหญ้าปกอูคู่อยู่ หลังแรก แหกหมานบ่ ทางก็มายากยากขี้ดินทรายครับ คันมอไซค์ธรรมดานี่นั่งไห้รถไปบ่ได้ครับ ว่าจังได บ่คือดอกแถวนี้ โอ้เหียฟูงลุงเนี่ย เอานั่น เตรียมเรียก ถึงปลาไหลถึงแมงอีเต่าพี่น้อง ได้ปน เนาะ คันสาใดบ่มีปลาไหลครับ ก็สิได้แมงอีเต่าครับเนี่ยปลาเฮา หลังแรกก็มาแล้วครับ หลอดหนึ่ง สานี่สองหลังครับ วันที่คืออยู่แล้วไป ปึ๊บ เงียบ่ทิ้งนะครับเดี๋ยวไปใส่อีกมื้อแลง สดๆกับเน่าๆ อันใดจะมัน เสียงยางเนียนเลยอะ หมองใดมีหมองเสียงโอ้เงียฟู โอ้โอ้ บอกแล้วปลาอีเดือดพี่น้องเป็นจังได จักตัวนับเอา ประมาณห้าหกตัวครับผม โอ้ยางหมานสานี่ยางหลายเลย ปลาไหลมันขอนพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ซั่นน่ะ นับเอาบ่ได้นับครบ เนี่ยเฮาคุณภาพสูงครับบ่ทิ้ง ไปมุมผุนหลังหนึ่งครับ หลังนี้มีหูด้วยครับเอ้อ นี่หูมันผมกลัวอยู่เหมือนกัน นี่เนาะ มันนี่มีตัวปะ ใส่ปากหูปะนี่ โอ้ เหยื่อลอยครับผม จึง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  โอ้ย ตัวต้นนี้นึงตี งูป่าตัวเนี่ยโอ้ย งึดงูเขา คันงูเขาปลาไหลบ่เขาเด้อครับย่านงูนั่นแหละ โอ้ย เป็นตะสั่งใส่เงี้ยดิบแถวบ้านผม งูเขาปลาบ่เขาครับไป ปูน อีกหลังหนึ่งครับ ไปหลังที่สี่ครับผม โอ้หลังนั้นเสียดายงูปลาเขา คันงูปลาเขานี่ได้ปลาไหลแท้ ปึ๊บ ไปจึ๊บจึ๊บ โอ้ปลาลอยครับเดี๋ยว นี่ยังบ่ โอ้สานี่ เป็นตามีปลาไหลได้ไหมน้องใส่บ่เคยได้จักเทื่อเด้ ไปต่อไปครับ หลังที่หาครับผม นี่แหละ ปกอุยุอยู่ โอ้ ฟ้าวสองแล้วพี่น้อง สานี่ก็บ่คือดอก แต่ว่าสาต่อไปนี่หูยางหลายเลย นานมาแล้วตัว สิได้ปนแมงอีเต่า อืมได้ปนแล้วพี่น้อง เต่าเขาอย่างดีเลย เออไปอีกสะต่อไปนี่ใส่สองหลังครับสาที่เขาใส่เบ็ดละ หูปลาไหลหลายครับ น่าจะบ่พลาดครับ ฮอดแล้วครับผมสาในตำนานครับ ยังบ่ตุ่ม อันนี้แหละครับสาที่เขามาใส่เบ็ด จุ่มไว้สองหลังครับ หูปลาไหลนี่มีมีปลาไหลแท้ครับ ยันอย่างเดียวตั้งแต่งูปลาเขาก่อน ปุ๊บ ไปนี่หลังหนึ่งครับ ลงน้ำ นี่เนาะเขามาใส่เบ็ดตะกี้ ได้ไปแล้วนะครับหูนี่ นี่หูหนึ่งครับ มันจะเข้าตุ่มเขาวะสำนั่นล่ะ คิดว่า จึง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 ว่าแล้ว ตัวช่วยเขา ก็ได้ปลาไหลอยู่ตัวหนึ่งครับ ฮอดบักงูปลานี่ เอ้ยเป็นตาสังครับ ปุ่นหลังหนึ่งอยู่ปุ่นครับ คันงูปลาเขาปลาไหลบ่ค่อยเขาเด้ นี่งูปลาไหลครับ เดี๋ยวสานี่เดี๋ยวมาใส่เบ็ดเอาอยู่ ใส่เงี้ยนี่มีแต่งูปลาป่ะ เอาเบื้องหลังนี่ครับ หมานบ่ เงียบฟูอังลาง จึงจึงจึงเงียบกิ๊บ เออ บ่เป็นคือที่คิดเลยพี่น้อง บ่เข้าว่าหลังนี่มั้ย เอาไปครับผมได้ตัวเดียว ว่ามันสิคักสิเนี่ย ไปหลังที่แปดครับผม สานี่แต่ก่อนแม่งยีเตาย่างหลายเลยพี่น้อง ปัญหาที่ว่ามันบ่เข้านี่ คือว่าเงียมันลอยขึ้นเทิงครับพี่น้อง ที่นี่ปลาไหลมันบ่ลงบ่หมุดลงง่าครับ นี่มาวนอยู่เทิงๆนะมันต้องห่อผ้าผมว่าเด้ หลังนี้คือบ่ลอยบัดนี้ ตู้หลังคือลอยครับ ว่าแล้ว เห็นบ่บอกแล้วมันมีเตา สานี่ไม่มีเตามันหลาย ว่าแล้ว งูปลาเช่นเก่า นี่มันมีเตาพี่น้องพุ่น เออ งูปลามันตัวพันนี่ดีเนาะ โอ้มันมีเตามันกินเงียเก่งดีพี่น้อง ดูดปลาเขาเหลือแตะกลางเลยวะ เออมันมีเตาได้หลายกว่าปลาไหลอีก แก้ว จากมาใส่มีเตามาใส่งูป่าวะ ไปครับผมอีกหกหลัง พูนสาวใส่เบิ่งหวานครับโกบักตาลนู่นละขออภัยพุ่น สานี่ก็จุ่มไว้สองหลังครับ มีปลาปะเออ โอ้ยเนาะ ปลายังเดียวกับสานี่มันเจ็บบ่เบิด ปึ๊บ ตุ่มไม้เฮา ยังอยู่เตาคือปลาไหล หรือจะบ่ได้หยังเลย โอ้ย กากโพด สะมีปลานี่แม่งเตาบ่อยู่ครับ ข้างหลังนี่ ฟ้าวหลายแต่ว่าเฮา จึงจึง หลังนี้ก็จะฟ้าวอยู่ละมั้ง เออ จะได้บ่มีปลาไหลกับบ่มีน้ำกันเด้ เปล่าครับ ไปอีก สามสี่หลังเนี่ยพี่น้อง เอาปุ่น ของใส่เบิ้งหวานครับ นี่ก็น้ำขวัญครับผม คิดว่าแม่งยีเต่าน่าจะมี มีบ่บุขวัญเกิน นั่นยังกูรู้อยู่ มันจะมีบวกคุ้ยครับน้ำน้อยนึง มีบ่บุ มีเต่าบ่นะ โอ้มีเต่าสามสี่ตัวครับ นั่นน้ำน้อยบ่ไม่เต่าบ่อยู่ครับ ต่อไปครับผม เนาะรุ่นสานี่มั้งครับผม บ่ถืออีหลีติปลาไหล เออ สายางลม ลมครับ โอ้ น้ำล้นวุด อ๋อเหยื่ออยู่พี่ละ ไม่มีเต่าเด้อยังขี่ขี่ก็ได้ ปลาไหลครับผมถึงไม่มีเต่าเอ้ย แจ๋ว ปลาไหลสอง กับแมงอีเต่าครับ ปูน อาญะสิน เออปลาไหลสาได้ลมนั้นจังมีครับ สาแก่นๆนั่นบ่ถือเลยปลาไหล ปลาไหลบ่บ่อยู่ครับ แจ๋ว ได้แมงอีเต่าหลายกว่าปลาไหลอีก โอ้เมื่อย สองหลังสุดท้ายครับ หลังใส่เบิ้งหมู่บ้านนี่แหละ เอาอยู่ปลอดภัยดีครับนี่ เดี๋ยวเขาพยายามหลังบุญก่อนใส่สองหลังครับซ้านี่ นะ ผมหวังสุดท้ายของเธอแล้ว เธอคงบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง โอ้เมื่อย กัดบ่ได้แม่งอยู่โต ไม่ได้ปลาไหลแน่นวะ เงียหลุมครับ น่าจะมีปัญหาบ่ โอ้ย บ่เป็นตา เอาไปฟังนั่นครับหยังวะ หลังสุดท้าย ไอ้สิเป็นยังไง จึงจึง เงียบโอ้สานี่ยังเงียบเลยพี่น้อง บ่เขานะครับ เอา ไปสรุปยอดครับพี่น้อง สุดท้ายบ่หมานเลย เนี่ยมันลอยครับ สรุปยอดครับผมเทใส่กันหมดละ ที่เด็ดพี่น้อง ไอ้ จากมาดักปลาไหลก็มาดักแมงเต่า ประมาณเครื่องโลครับแมงเต่า ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยว มีแต่แมงเต่าหมุมนะครับ แมงเต่าหมุมแมงเต่าเข็มบ่มีโอ้ตัวใหญ่เป็นตะปนแสบครับ แมงดาคือบ่เข้าไปน้ำเนาะ ปลาไหลก็ประมาณโลน้อยๆครับเนี่ย ก็ได้ จักตัวบ่ เกือบสิบตัวแล้วครับปลาไหล เออเนี่ยนี่มันก็เข้าดีครับ เสียอย่างเดียวแหละเนี่ยมันลอยครับผมมาเด้ วันนี้กินนี่กินอยู่แล้ว ใส่น้ำหูนี่รับประกันเลยครับ เอาหูเห็ดซ้ำนี่ อย่าไปยานดอกเด้อผมร้องแล้วเด้อ ผมเอาปลาไหลใส่เพีย ใส่ไปเนี่ย เอาไปตั้งไว้ในน้ำครับ ตั้งไว้ในถังเลยมันตั้งไว้ในสระ บ่ออกจากตัวนะครับตั้งไว้มือหนึงครับ ปลาไหลบ่ออกเลย นอกจากว่ามันเข้าไปแล้วมันถอยครับ ถอยนี่มันขัดค้างมันมันก็สิงะออกมาแหละส่วนส่วนหน่อยครับ งาห่างงาพี่เข้มไหมครับผม ผมผู้ใดเป็นหยังก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด หก เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ครับ หรือแอดไลน์เบอร์นี้เลยครับผม ไลน์อีสานเขียว หรือทาง เฟซบุ๊ก อีสานเขียวก็ได้ครับ เดี๋ยวแต่มัก ไปผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับเจอกันคลิปไม่คลิปหน้า กับหมานเตือบหมานสองอย่างเขา คุ้มค่ามาไกลหรอกนี่แหละโดยเฉพาะนี่ แม่บ้านย่างมักครับผม แต่อันนี้เขาบ่มักน้ำดอกนี่ ถ้าเอาไปขายได้เงินเขามักอยู่ ไปครับ ปิดฉากด้วยบรรยากาศเศร้าๆแดดบ่ออกครับ ประมาณกี่โมงหนึ่งละมั้งนี่ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยครับผม กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่อีกโยมืออื่นเงียเก่ากับเงียเน่าๆไปเลย สวัสดีครับ จวด แจ๋ว